สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในช่อง Chaoka Channel วันนี้นะคะเรามากับญาติของเรานั่นเอง อันนี้เป็นญาตินะคะ แต่ว่ายายเดียวกันนะคะ ซึ่งคุณแม่ของน้องนะคะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ซื้อขนมมาฝากเรานั่นเองนะคะทุกคนคือนี่เลย เป็นของเล่นขนมทำเองนั่นเอง อุปกรณ์จะมี ถือบานาน่าไว้ไอ้หนู เอ้ยไม่ใช่บานาน่าสิ มีเป็นผงซอสช็อกโกแลต อันนี้ของน้องนะคะ ก็จะเป็นส้มนั่นเองใช่ไหมเออส้มแหละ <laughs> แล้วก็มีสตรอเบอรี่ ตัวแรกนี่ <laughs> แล้วก็จะมีเป็นผง
หลุดอีกแล้ว
แล้วก็จะมีผงซอสช็อกโกแลต เอ้ยเบาๆหน่อยดิ ผงซอสช็อกโกแลตนั่นเองนะคะทุกคน นี่ ไม่ใช่ช็อกโกแลตสิสตรอเบอรี่ แล้วก็จะมี
มัชเมลโล่
มัชเมลโล่นั่นเองนะคะ แล้วก็มีผงสตรอเบอรี่ เมื่อกี้หัวตัวอะไรอะ แล้วก็มี banana
หมุน
แล้วก็ไม้จิ้มฟัน
ไม่ใช่
แล้วก็มีกรรไกรนั่นเอง
เย้แม่ที่จะญี่ปุ่นมาให้
น้องไม่หยิบป๊อปคอร์นมาให้
ป๊อปคอร์นด้วย
โอเคเราจะเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราได้ตัดเป็นที่เรียบร้อย ตัดชิ้นส่วนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ
เดี๋ยวเลย
นะ
ทุกคนขออภัยด้วยนะคะ
คุณพระ โอเคของครบหรือเปล่าจ๊ะ อันนี้ อุ้ย เหี้ย เราขอเช็คของกันนะคะทุกคนว่าของครบไหม โอเคค่ะของของเราครบนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้อง หายไปไหนแล้วอะ เราจะต้องใส่น้ำลงในนี้นะคะ ให้เต็มเดี๋ยวเราไปเติมน้ำกัน โอเคได้น้ำมาแล้ว แล้วเราก็จะตักเป็นเหมือนโอ่งเลยนั่นเองนะทุกคน ตักเลยจ้า ตักเลย ทำไมมันไม่เต็มอ่ะโอเคเราทำได้เราทำได้เราทำได้เขาให้ทำอะไรต่อ อันนี้ใช่ไหม เราทำได้เราทำได้เราทำได้
<laughs> พี่เราเป็นคนเพี้ยนนะคะ เพี้ยนมาก
และเธอเป็นตัวอะไร เป็นหมูอุดอุด
<laughs>
แล้วก็เทผงลงไปเลย เทให้หมดเลย
ทำถูกไหมเนี่ยคะพี่
อะไรนะจ๊ะ
ทำถูกไหมคะ
ถูกจ้าถูก เฮ้ย มันมีความหนืดๆอยู่นะเนี่ย
ก็มันก็ต้องเหนื่อยสิเขา เป็นผงอะ
อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงอะชิมได้ไหม
ขอชิมหน่อย ขอชิมหน่อย
หวาน อร่อยนะ
อร่อย
แล้วก็คนต่อกันเลย ตอนนี้มันเหมือนซอสมะเขือเทศอะ
ค่ะ อันนี้เขาบอกว่า หลุมๆนี้เขาให้ทำอะไร
ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวเราจะตั้งหลุมๆเอามือออกเอามือออก
น้องกลายเป็นโซฟา
เราจะมา
เราจะมาดมผงกันนะคะ
มันใช่เวลามาดมไหม เราจะเอาอันนี้นะคะ ใส่เข้าไปในหลุมๆ เข้าไปทั้ง6ช่องเลยนั่นเอง
ขอสต็อปก่อนได้ไหม
โอเค
เพราะว่า
โอเค โอเค มันต้องใส่แบบนูนเลยเหรอ ไม่ต้องหรอกมั้ง
โอ้
อายลิน โอเค เดี๋ยวเราว้าไปตอนที่เราเทเสร็จเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเทมันน่าจะนานนะหลุมมันเล็ก ไปเลย จื้อโอเค ถึงแม้มันจะยังไม่เสร็จนะทุกคน แต่ว่าเราก็ไปได้2หลุมแล้วมั้ง
ได้เพิ่งหนึ่งหลุมไอ้สองหลุมแล้วคุณพี่
หลุมครึ่ง หลุมครึ่ง
หลุมละครึ่งละ
เฮ้ยมันทำยากอยู่นะ เอาจริงๆ มันไม่เท่ากัน
หนูรู้แล้วว่าทำยังไง
ทำไงจ๊ะ
เอาสตรอเบอรี่ไงมาใส่ในนี้ แล้วก็
ติดโอ่งอีกแล้ว
แล้วก็เอาไปเสียบไม้อันเนี้ยใช่ไหม
ใช่จ้า
แล้วจากนั้นมันก็เอาไป
จุ่มช็อกโกแลต
จุ่มในช็อกโกแลตหรือสตรอเบอรี่ก็ได้ แต่ว่าส่วนแรกที่เราต้องทำสตรอเบอรี่ก็คือต้องใช้
แล้วอลินพูดดังๆหน่อยค่ะ
แต่ส่วนแรกที่เราต้องใช้ทำไอ้นี่นะ ท
พูดค่ะด้วย
ำช็อกโกแลตนะคะ อันนี้คือฝั่งช็อกโกแลต อันนี้คือฝั่ง
สตรอเบอรี่
เราก็จะเอาที่พี่ทำนะคะไปแช่แข็ง แล้วก็
ฮะใช่แข็งเหรอไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผลิตใช้ยังพีช
ไม่ใช่แช่ช่องฟรีซ
เอ้า
เขาไม่ได้แช่ ไม่เห็นเหรอวิธีเหรอ
เอาพูดผิด ทุย
ได้อันนี้ได้พี่มานี่น่ะ
อันนี้ฝั่ง อะไรไม่รู้อะ
ทุกคนอาจจะงงนะว่า เจ้าขาน้องแค่เป็นอะไรเนี่ยทำไมถึงพูดติดโอ่งจังเลย น้องหนูเป็นคางคกค่ะ
แกะเลยนะคะ
อย่าเพิ่ง
ต้องแกะเลย
หนึ่งไอหนึ่งถ้าลินดื้อพี่จับไปทำหมูหันนะ
พี่บอกว่าไอหนึ่ง
เสร็จจากคลิปตายแน่ วันนี้เดี๋ยวนี้จะลงโทษ
ปิดกล้องก่อนนะคะ
ปิดกล้องเล่นทำไม อันนี้เด็กไม่รู้เรื่องทุกคนหนึ่งบวกหนึ่งมันยังตอบไม่ได้เลย
ก็ได้สองไงคะ
ไม่ใช่ได้สี่
บ้าแล้ว พี่บอกว่า1บวก1นะไม่ใช่2บวก2
ไม่พี่บอก2บวก2ใช่ไหมทุกคนใช่ไหม เห็นไหมทุกคนบอกเสียงเดียวกันที่บอก2บวก2
ไหนอะทุกคน แล้วเราจะเอาอันนี้ไปกินให้หมดเลยนะคะ
อยากตายเหรอ อายองยา
ช่วยกันกินกันไหมนะ
อาย กินนะที่ไปโลที่ไหนไปเสียอย่างนั้นล่ะ
งั้นเราจะแก่แล้วพี่ไม่เชื่อเรา
อยากดูนะ เฮ้ยอารินยาหนึ่ง
ก็แกะไว้ก่อนไง จะได้ทำเลยไม่ต้องแกะเลย
ไม่ต้องอารินยา ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง
แป๊บนึงยังไม่ได้ตัดนะ แค่ ใช้เก็บใช้เก็บใช้เก็บเก็บ คน ออกไป
เอาเด็กนี้ออกไป มันเป็นเด็กข้างบ้าน
ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง
อีเหม็นปากอะ
ทำตัดเถอะทุกคน มาแล้วเราจะเอาอันนี้นะคะ
ยา ยังไม่เสร็จอะหยอง
ก็พี่บอกว่าเหม็นปาก
เหม็นปากแต่ไม่ได้บอกว่าเสร็จนะยะ อาลีทำอะไรอีกแล้ว
แปะช็อกโกแลต
ตอนนี้อยากตายใช่ไหม
เอาวางอุปกรณ์ เดี๋ยวเราจะวางอุปกรณ์ไว้สวยๆเลยนะคะทุกคน ตั้งแต่ใหญ่มาเล็ก ก็มาเล็กนี้ แล้วก็มาเล็กนี้ แล้วก็มาเล็กนี้
อะไร
นี่นะคะก็เรียงแบบกันนะคะ ตั้งแต่ช็อกโกแลตมาสตรอเบอรี่แล้วก็มัชเมลโล่แล้วก็ส้มแล้วก็กล้วย เราจะมาลองชิมผงซองนี้กันนะคะ
เราควรไม่ให้น้องเรามาถ่ายรายการด้วยดีไหมทุกคน ถ้าดีกด1ถ้าไม่ดีกด2กด2อันนี้เยอะนะไม่อยากเอาหมูนี่ออกเข้ามา
ไม่ทำแล้วดีกว่า
ไปเลย
บอกว่าไม่จับแล้ว
ดี แสดงว่าไม่อยากตาย แต่คืนนี้โดนไม่เลียวแน่ วันนี้ไม่มีก้านไม้ยมใช้ก้านพริกไปก่อนแล้วกัน
ก็นี่ไงก้านมะยม
มันใช่ก้านมะยมที่ไหนนะมันคือสีไม้ค่ะ มันเหมือนเนื้อดิบอะทุกคนดูดิมันเหมือนเนื้อดิบมากเหมือนเนื้อไก่อะค่ะ โอ้ย
ขอไปกินน้ำก่อนนะคะขอแห้ง
น้องเราหายตัวไปแล้วกินน้ำนานๆนะ อ้าว <laughs> อันสุดท้ายคือเละเวอร์ จัดทรงให้น้อง โอเคได้แล้ว เฮ้ยเอาเลนเก็บสีมาดิ เอาไปเก็บสิ โอเค เดี๋ยวเราจะทิ้งน้องไว้ ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ ทิ้งน้องไว้หลังกล้องก่อน โอเคไปขั้นตอนที่3เลยนะจ๊ะ เดี๋ยว เราจะใช้อันนี้ ใส่น้ำที่ใส่น้ำอยู่ไหนอะ เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตวงน้ำกันเลยอารินอย่าชน
อุ๊ย ไม่เท่าชนกันละ
โอเคพอดีเป๊ะ
พอดีว่าขอแห้งไปหน่อย
แล้วก็ ผงคือผงกล้วยนี่ ใช่ กลิ่นเหมือนโคล่า
ไหนขอลองดมหน่อย
ไม่ทันแล้วจ้ะ
ก็ดมในถ้วยไง
ไม่เอาอย่าเดี๋ยวมันปิ้ว โอเค แล้วก็คน
โอ้กินเหมือนโคล่าเลย
คนเลยจ้าคนเลยไว้อาริน ทุกคนเราขอแจ้งไว้ก่อนนะคะว่า อารินนะคะอาจจะไม่ได้ออกมากับเราทุกคลิปเนอะเพราะว่าเราเป็นญาติกันนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เจอกันทุกวันนะแล้วก็ต้องขออภัยที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะพอดีว่าตอนนี้พี่ขึ้นป.3 แล้วการเรียนค่อนข้างที่จะหนักนะคะแล้วตอนนี้ก็ใกล้จะสอบแล้วก็เลย ไม่ค่อยว่างที่จะมาถ่ายคลิปนะคะทุกคนแต่ว่า ตอนแรกที่เรามาทำช่องนะคะเรากะว่าเราจะทำช่องเล่นๆนะคะก็ไม่ได้คิดว่าอะไรแต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ติดตามเรามาจนถึงมีผู้ติดตาม600กว่าคนได้ขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรามานะคะขอบคุณค่ะ
แต่ก็ยังไม่จบเลยค่ะ
<laughs> แต่ก็ต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะคะทุกคนที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปพอดีด้วยความที่เราเป็นรองหัวหน้าแล้วก็เรื่องเรียนอ่ะมันเหนื่อยมาก คือ เรา ต้องตามงานนะเพราะว่าเราไม่สบายแล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียนต้องตามงานแล้วก็บวกกับงานปัจจุบันอีกก็ เลยไม่ค่อยได้มาทำคลิปนะคะก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ
หน้าพี่เล็กเท่านี้ทุกคนดูหน้าพี่เราสิเล็กเท่านี้
เฮ้ย แล้วก็เขาบอกว่าถ้าได้แล้วใช่ไหมแล้วก็ เอามาปั่นปั่นเอ้ย นิ่มอ่ะ
ไหนอ่ะขอลองจับหน่อย
ติดมือด้วย แต่ว่าเสร็จแล้วกินเหมือนกล้วยเอามา
มันติดขนน่ะ
ได้กินขนแก เจอต้นเหตุแล้ว ขนจักรแล้เลยอะ แต่แค่ไม่ใช่
ผลอิ่ว
คืออะไร มันคืออะไร ต้นเหตุมันมาจากเธอ เธอมาใส่ฉันทำไม
ฉันไม่ได้เอามาใส่เธอ ฉันกับน้องสาวเธอ
เขาให้หั่นไหนๆอะ โอเค เดี๋ยวอลินให้ stop คลิปพี่ๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปหั่นกันเลย หั่นเสร็จแล้ว เราจะมาเปิดคลิปต่อ stop ให้หน่อยสิจ๊ะ โอเค ชิ้นสุดท้ายได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ขยับให้ทุกคนเห็น ผงบัง แล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะทุกคน
พี่ทุกคนดู
ย่าปากไปไอ้หนู ขั้นตอนต่อไป ใส่ถ้วยไหนอ่ะ เอานี่เหรอ โอเค ใช่ นั่งกอดเข่า เราจะมาตวงน้ำ เฮ้ย จะล้นแล้ว จะล้นแล้ว ไอ้ชา
เรียบร้อย
ขอกินน้ำได้ไหมเนี่ย
โอเค กินไม่ได้
เมื่อไหร่พี่จะมีที่ให้หนูนั่งสักทีหนูจะตกอยู่แล้ว
พี่เป็นเจ้าของช่องพี่ก็ต้องนั่งสิยะ
แล้วจะไปทำไม
เยี่ยม
ยุ้ยก็อยากให้ไปยุ้ย
อุ้ยอุ้ยกระเด็บ
แต่ขี้เกียจไป
เออก็ไม่น่าจะไป
เฮ้ย
อะไรครับประมาณนี้
อะไรคะ
กลิ่นเหมือนนมผง
จริงเหรอ
นมเด็กนมผงเด็ก
เขาก็ รอไปไม่ได้ปลา
เออกินเหมือนนมผงเด็กเลย
มีแค่ออกมา ตามเสียพี่แต่ละวันแล้วขับรถไป
คน มันกินเหมือนนมผง
ก็มีแค่
พี่เจ้าค่ะพี่เจ้าค่ะ
น่ามีแค่ฝั่งเอ้ยมีแค่
จ๋า
คือ
ออฟมาคนเดียว
หนู เคย
เงียบเงียบ
ดูพี่
เงียบไว้ เงียบไว้
โอเค
ทำไม
นะครับก็มี
อลินยา เหมือนเราตีแป้งเลยอ่ะ
นี่
นี่ผงยังเหลืออยู่หรือเปล่าทำไมรู้สึกเหมือนแบบมันยังไม่หมด อันนี้ไงยังเหลือผงอยู่เลย
ตอนแรกวันนี้ก็อยากไปตกปลา
รู้
ไปแถวเนี้ย
แม่น้ำ
เหมือนตีแป้งเลย
เห็นเมื่อวานคนแม่งตกแบบเยอะมากตรงี
ต
เรือชวีอะ เบ็ดแม่งประมาณเป็นร้อยคัน
มันตีไข่มากกว่าไม่ตีแป้ง
ปลากันเข้า
เออ ก็จริงนะ เหมือนทำไข่เจียวอะ แล้วเขาให้ทำอะไร
แต่ถ้า ตาม
อบ
คลองที่เราไปตกอะ ตามคลองที่เราไปตกอะส่วนใหญ่จะมี
มันติดช้อนอะ
ชอบคลอง เออรักมนอ้อม
เออ
อันนี้เราต้องเอาไปใส่
หรือไม่ก็เพื่อ
เดี๋ยวเราจะเริ่มกันการแกะไม้กันเลยนะคะ
ถ้าคลองสะพานสูงก็ไปตก
อย่า
ลองขับ ลองขับไปที่คลอง
ทำไมห้ามแกะ
เอาตรงนี้เข้าไปใกล้ๆลองขับมอเตอร์ไซค์มา
ทำไมอลินดื้อจังเลยวันนี้ อย่าทำในสิ่งที่พี่ยังไม่ได้บอกให้ทำส
ลองขับมาบางทีตรงนั้นมันหาแสดงว่าก่อสิร้างก็มีตรงนั้นแหละ
โอเคส
ผมเห็นแล้วมันเปลี่ยนิข้ามกำแพงมา
รู้เยอะจริงๆโอเค
แล้วมันก็นั่งอยู่หลังกำแพงอะเพราะมันเห็น
เดี๋ยวเราจะไปอุ่นกันเลยอลิส stop คลิปพี่ๆ 1 2เฮ้ยทุกคนมันฟู ฟูเหมือนเค้กเลยอ่ะ วินิ่มมาก เขาบอกว่า มา โอ้ยร้อนร้อนร้อน เราจะมาเซาะน้องออกนะทุกคน
โอ้ทุกคนฟูเหมือนเค้กเลย
ไม่น่าล่ะตอนที่เราแบบแอบชิมอ่ะ มันเหมือนแป้ง เหมือนแป้งแบบ นี่โอ้โห ควัน เดี๋ยวเราจะตัดส่วนเกินออกก่อนนะทุกคน ส่วนเกินที่ไม่สวย
ค่ะแล้วชิมหน่อย
แป๊บหนึ่ง
ลองชิมแบบอบอะ ขอเราชิมหน่อย
แป๊บหนึ่งสิตัดส่วนเกินอยู่ มันเหมือนไม่ใช่รูปดอกจันเลยอะมันคือทรงกลมเลยนะเนี่ย
เออ เอา อะไร
เอาจริงๆนะ อร่อยมาก
ใช่ อร่อยมากค่ะ
เขาให้ตัด โอเค ตัด
อยู่ด้านไหนก็ไม่ถนัด
มันไปอยู่ด้านหลัง